เดี๋ยวผมขออีกรอบหนึ่งผมจะบดขยี้พวกแม่งแหละไอ้พวกเคี้ยเนี่ยสัตว์อีโก้มึงนานนักไอ้เวน โอ้โห ไวมากไอ้สัตว์ ขอบคุณนะไปละ มึงอยากยิงมึงยิงไปดิมึงอยากได้มันเป็นบอลกูไงมันเป็นบอลกูก็ต้องเป็นของกู ดิปโป้อีกรอบมึงเตะ เข้าแล้วคุณบอทแม่งโง่ไอ้เหี้ย และไอ้นี่ก็ร้องใหญ่เลยอาร์มทำไมไม่ work ก็เดฟั โอเค เอาดิเอาดิ เอาดิ โอ้ อันนี้แล้วว่ะตัวอะไรนะผมไม่รู้อะ เอ้า ทำไมบอลมันติดอยู่ เอาเรียบร้อยโดนกูดิ <laughs> คือถ้าคุณคิดว่าไคเซอร์มันเกรียนในอันนี้แล้วผมบอกเลยนะตั้งแต่ผมเล่นมาสักพักผมรู้สึกว่าไคเซอร์มันไม่ได้เกรียนอะไรขนาดนั้นอ่ะมันก็แค่ยิงไกลอ่ะแต่แบบ คุณ หลักๆของเราคือเราต้องแย่งบอลให้ได้เว้ยเพราะว่าด้วยความที่มันหลายทีมอ่ะ เนี่ยมันหลายทีมอ่ะคือถ้าสมมติว่าคุณครองบอลอ่ะคุณครองบอลได้อ่ะคุณแทบจะยิงได้แล้วเว้ยเนี่ยพุ่ง ดิปโป้แล้วยิง ใครมันจะทันผมวะผมพุ่งแล้วผมยิงเลยอะใครมันจะทันผมวะถูกปะ อะไรบอลกูครับอุ้ยโอ้โดทิฟฟี่เชี่ยเราโคตรไวอะ
ようこそ。
มึงจะทิฟฟี่กูได้ไหมล่ะไอ้ควายมึงจะทิฟฟี่กูได้ตลอดไหมล่ะไอ้เหี้ย มีปัญญาได้แค่แย่งบอลคนอื่นเหรอมึงไม่มีปัญญายิงเองเลยดินี่กูทั้งยิงทั้งแย่งมึงไหวหรือเปล่า ไม่มีสิทธิ์ละ มึงแย่งอะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยมึงต้องเข้าอย่างนี้สิวะจบนี่ ง่ายมาก ไม่ได้ยากเลยเลย ไหนมันจะมีแฮกราชาแฮกเกอร์ ราชาแฮกเกอร์ไอ้สัส ไปแล้วครับ บับ อ้าวราชาแฮกเกอร์กูมันหายไปไหนหมดวะ ผมจำได้ว่ามันจะมีแฮกตัวหนึ่งอะที่ใช้ Nel isagi เหมือนผมนั่นแหละ แล้วมันหายไปไหนวะ หาย เฮ้ยโดนแบนแล้วจะโดนไวเกิน
You what?
เฮ้ยเชี่ยกำลังจะกดดิปโป้เลย เอ้ยนี่ไงนี่ไงไอ้เหี้ยนี่ไง สัตว์โผล่แล้วเนี่ย เมื่อกี้มันเป็นดอเลนโซอยู่ ไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันเป็นไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นดอเลนโซไม่ใช่หรออยู่ๆแม่งกลายเป็นชิโดเฉยกูจะรั่ว ก็ว่าไปมันพุ่งมันอะไรวะ อุ้ยเหี้ยตามไม่ทัน โอ้ไม่ได้วะตามแม่งไม่ทันเลย สับมาดิเหี้ย กดคิวรัวแล้วนะ ยิงระยะนี้น่าจะยากนะเล็งสูง เอ้ยได้ว่ะมีโปรกี่คนในห้องนี้วะทำไมมันเยอะมากเลยอ่ะ เออเรียบร้อย เรียบร้อยโปรกู เออช็อต อ๋อ เออขอบคุณนะไปละ โง่จริงๆไอ้เหี้ย <laughs> เอ้ยทีมมึงมีโปรทั้งสองตัวไอ้สัตว์ไอ้ยังโง่เหี้ยมันโปรโง่โง่อ่ะโปรเป็นเอ้าเหี้ย โอ้โหพี่ชายลูกบอลโดนดึงอย่างไวอ่ะ เปิดทุกอย่างเลยอ่ะ
おい、潔。
Thank you. ขอบคุณนะ ดีเหมือนกันเว้ยไอ้แม่ง ไอ้พวกนี้มันไอ้นี่ยังวะ เออทำไมมันดูโง่โง่วะไอ้เหี้ยไม่โง่ชิบหาย เอาเลยนะเอาละ เชี่ยบอลแม่งเหมือนแมงหวี่อะเชี่ย โอ้โห เรียบร้อยดิมึงดูมันบอลมันบินดิ ไอ้เหี้ยบินอย่างนั้นอะ ไอ้โคตรน่าหีเลย ไอ้เหี้ย ว่าแต่ report ไปพูดตามตรงนะ Roblox แม่งก็ กว่าจะแบนไอ้เหี้ย แบนจริงหรือเปล่าไม่รู้เลย Roblox อ่ะ คือเหมือนคุณต้องใช้โปรให้มันเอิกกระเลิกจริงอ่ะเอิกกระเลิกแบบเอิกกระเลิกมากๆอ่ะมึงถึงจะโดนแบนอ่ะ ถ้าส่วนนั้นแบบแค่ report แล้วโดนแบนนะคุณไอ้พวกรหัสกงรหัสไก่ ที่เขาปั๊มกันเอามาขายในเพจนี่น่าจะบินไปหมดทุกตัว แต่มันไม่ได้ทำงานนึงนะ ขอบคุณไปแล้ว ได้ละ ดีเหมือนกันเว้ย เซิร์ฟแบบนี้ มันเหมือนแบบ เรียบร้อยโดนละ กูขอกลับคำแล้วกันเฮียมันก็ดีแหละที่มันมีผู้เล่นโง่ๆอะไรเงี้ย แต่แบบ ไม่ไหววะ แย่งบอล <laughs> เอาดิโอ้โห พี่ชาย
俺やってみる。
เลโอเล่นมิกี้บัตทายได้ริวโบ
瞬間吸収。
โคตรโคตรเหี้ย
凪誠志郎だ。
โคตร โคตรเหี้ย มันควรจะแบบไม่มี delay อย่างเงี้ย delay อย่างเงี้ยมันน่าเกลียดอะ <laughs> ว่าทุกคน เรื่องความน่าเกลียดเว้ย This Lorenzo lost the ball six times ไอ้สัส
What are you doing? What are you doing?
เย้ยกองหลังที่ดีสุดไอ้เหี้ยกองหลังโฟคัสโดนแย่งบอล มันมีคำสั่งปัญญาอ่อนเหี้ยอะไรไม่หยุดเลย โชว์เลยดิช็อตพิมพ์มาขนาดนี้แล้ว ไอฟิก เอ้ยเฮียโปนี่สัตว์เอ้ยเฮีย noclip ของจริงไงอ่ะ เออ noclip ของจริงอ่ะ ไอสัตว์ โอ้เอาดี เฮีย มันไอ้เหี้ยมัน noclip infinite jump เฮียอะไรได้จริงเหรอวะ ไอ้เชี่ยอันนี้คือมันเป็นอะไรอ่ะมันเป็นยูทูบเบอร์เหรอ หรือว่ามันเฮียอะไรอ่ะมัน hack เหรอวะแต่มันพิมพ์คำสั่งอ่ะ ผมเลยงงเนี่ย ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมว่าคลิปนี้น่าจะลงก่อนวันสงกรานต์หรือไม่ก็วันสงกรานต์ก็อยากจะอวยพรทุกคนนะครับที่มาดูคลิปนี้ว่าสุขสันต์วันสงกรานต์นะครับเล่นสงกรานต์ให้สนุกเนาะขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ครับขอบคุณครับ